นะนั่งสมาธิ แล้วก็กำหนด จิตของเรา ทำความรู้สึก ให้กำลังจิตของเราให้ความรู้สึกของเรามัน อยู่ที่ ใบหน้า อยู่ที่ลมหายใจ เหมือนกับเราเพ่งดูหน้าตัวเอง นะให้กำลังมันอยู่ตรงนั้น พอมันเกิดความรู้สึกเกิดกำลังแล้วก็วาง สติให้มันเบาๆหายใจเข้า รู้สึกเบาหายใจออกรู้สึกว่ามันเบา ทำความเบาๆแล้วกายมันก็จะเบาตามไปด้วย มันจะไม่ตึงเกินไปไม่บังคับนะวันนี้เป็นวันพระ นะเรามา ทำภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมสวดมนต์ทำวัด นะร่วมกัน และจากนี้ไปก็เป็นการฟังธรรมปฏิบัติธรรม ภาวนา การฟังเทศน์ฟังธรรม การทำสมาธิ การกำหนดรู้ เรียนรู้ภายในใจ นี่เรียกว่าภาวนาเรียกว่าการปฏิบัติการศึกษาทำความรู้ให้เกิดขึ้นในสภาวะจิต ของเราคือการระลึกนึกถึง <coughs> โดยการ <coughs> บริกรรม <coughs> โดยการบริกรรม ก็คือการคิด การภาวนา ระลึก ถึงกรรมฐาน เบื้องต้นก็ลมหายใจเป็นกรรมฐาน แล้วกรรมฐาน สมถะมันเกิดขึ้นแล้วเราก็มาเรียนรู้มาศึกษา ทำวิปัสสนาควบคู่ไป วันนี้จะพูดถึงเรื่อง นะ โพชฌงค์เจ็ด เรื่องของการ เจริญ โพชฌงค์เจ็ด นะ เหตุที่พูดว่ามันป่วย นะ มันป่วยทำ <coughs> ไม่สบาย ทำงานหนักเกินไป สองสามวัน ร้อนเหงื่อไหลภูมิแพ้ขึ้น นะ โพชฌงค์เจ็ดนี่คือเมตอานิสงส์ อานิสงส์ของโพชฌงค์เจ็ด นะอันหนึ่งก็คือ รักษา โรคภัยไข้เจ็บ ต้องใช้อาการป่วยอาพาธนี่ หลายๆครั้งนะพุทธเจ้าหรือว่าพระสงฆ์พระอานนท์พระสารีบุตรป่วย ท่านก็นิมนต์ให้พระอื่นแสดงธรรมคือโพชฌงค์โพชฌงค์เจ็ด ธรรมเจ็ดอย่าง นะนำไปสู่การตรัสรู้ นะ โพชฌงค์เจ็ดนี่รักษาอาการป่วย พระป่วยอยู่ในป่าไม่มีอะไรรักษาก็เอาธรรมะรักษา เอายาธรรมะเนี่ยรักษา รักษา ใจ รักษากายก็ได้นะโพชฌงค์เจ็ด ผู้ใดเจริญโพชฌงค์เจ็ดอยู่ จนเกิดปัญญาเห็นตามความเป็นจริง ปัญญาเห็นตามความเป็นจริง ปัญญาแทงตลอดความเป็นจริงในองค์ของโพชฌงค์เจ็ด นะผู้นั้นนะก็ถึง ก็สามารถที่จะตรัสรู้ได้นะ เอาเป็นธรรมแห่งการตรัสรู้ เห็นอริยสัจสี่ก็ได้ ตกกระแสแห่งมรรคผลนิพพานก็ได้นะ ธรรมเจ็ดประการ นะเจริญทำให้มาก แล้ว ก็นำจะนำมาชูวิชาวิบุตร ความหลุดพ้นออกจากสภาวะความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความแก่ไม่ว่าจะเป็นพยาธิคือความป่วยไข้ความเบียดเบียน ไม่ว่าจะเป็นความตายไม่ว่าจะเป็นความโศกความลำไรลำพันธ์ ความคับแค้นใจความไม่ได้ดังใจอุปายาสหรือว่ากิเลสทั้งหลายนั่นแหละ โพชฌงค์เจ็ดมีอะไรบ้าง พระพุทธเจ้าบอกว่าโพชฌงค์เจ็ดองค์ที่หนึ่งก็คือสติสัมโพชฌงค์ นะการเจริญสติ สติสัมโพชฌงค์เป็นอย่างไรการเจริญสติเป็นอย่างไร เนี่ยเวลาเราป่วยเราเจ็บไข้ สติสัมโพชฌงค์อันพุทธเจ้าใส่ให้เจริญนั้นทำอย่างไร วันนี้จะมาพูดให้ฟังนะ การเจริญก็คือการทำให้มาก ด้วยสติ พิจารณาสติมันพิจารณานั่นแหละเขาเรียกว่าสัมปยุตสัมโพชฌงค์ นะองค์แห่งการเจริญ สร้างสติ สติสัมโพชฌงค์ก็คือสติก็คือสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่เจริญยังไง เห็นไหมสติปัฏฐานสี่ องค์แรก ก็คือเห็นกายในกายนะพิจารณาเห็นกายในกาย เหมือนเราสวดมนต์ อาการสามสิบสองนั่น อายังโขเมกายโยกายของเรานี้แล สมมุติว่าเราเป็นไข้อย่างเงี้ยเราป่วยอย่างเงี้ยหรือมีเจ็บ เป็นอาพาธอะไรต่างๆก็ช่าง เป็นหวัดปวดหัวปวดอะไรเป็นโรคอะไร อ่า โรคนี่เราก็กำหนดทุกข์นั่นแหละคือทุกข์ ก็คือพยาธิ คือความเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นแหละก็เรียกว่าทุกข์ นะพอโรคมันเกิดขึ้นก็กำหนดทุกข์ ทุกข์นี้เกิดขึ้นแก่เราแล้วทุกข์นี้เกิดขึ้นแก่กายแล้ว ทุกข์นี้มีอยู่พระพุทธเจ้ามันให้กำหนดรู้ ก็คืออริยสัจสี่องค์แรกก็คือกำหนดรู้ทุกข์นี้ให้กำหนดรู้รู้แล้วว่ามันเกิดขึ้น นะรู้แล้วว่ามันเป็นทุกข์ อันนี้มันเป็นทุกข์ที่ไหนก็เป็นทุกข์ที่กายอะไรเอามาพิจารณากาย ปวดหัว ปวดแขนปวดขาปวดเมื่อยล้า ก็ดูกาย เกสาโลมานาคาทันตาตาโจ ผมขนเล็บฟันหนังเอ็นเนื้อกระดูก ตับไตไส้พุงก็แยกออกเหมือนอาการสามสิบสองส่วนนี้เป็นอย่างนี้ ตาเป็นอย่างนี้ฟันอยู่ตรงนี้ กระดูกคอกระดูกแขนกระดูกนิ้วมือกระดูกซี่โครงกระดูกสันหลัง กระดูกไหปลาร้ากระดูกจ้วงอก กระดูก สะโพก กระดูกเท้ากระดูกแข้ง ติดต่อหลังลึงรัดกันอยู่ด้วยเส้นเอ็นร้อย พังผืดร้อยรัดอยู่อย่างนั้นเป็นเหมือนซี่โครงกระดูกที่เราเคยเห็นอยู่ภายนอก เราก็น้อมเข้ามาสู่กายนี้แหละว่ากายของเราที่มันเป็นอยู่ในตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับ กายที่ตายแล้ว เนื้อก็มีหนังก็มี ไม่ต่างกัน ทำความระลึกอย่างนี้เป็นอะไรก่อนเป็นอันละอย่างเป็นอย่างละอันละอันไม่เหมือนกันผมก็อันหนึ่งเล็บก็อันหนึ่งฟันก็อันหนึ่งกระดูกหัวกระดูกคอกระดูกไหล่กระดูกมือก็อันหนึ่งมันไม่ได้เป็นชิ้นเดียวกัน แยกออก เรียกว่าทำให้มันเป็นปฏิภาคให้มันละเอียด ทำไปอย่างนี้เขาเรียกว่าพิจารณาเห็นกายในกาย มีความเพียรระลึกอยู่อย่างนั้น ทำวิตกวิจารให้เกิดขึ้นในการพิจารณา ดูเรื่อยๆควบคู่ไปกับลมหายใจ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ มันจะรู้กายโดยรอบ คือเป็นกายที่ตั้งอยู่โดยรวมก็รู้ มันจะรู้กายที่มันละเอียดไป แยกอาการออกต่างๆก็รู้ กำหนดไปเรื่อยๆกำหนดไปเรื่อยๆ จิตของเรามันก็จะไม่ฟุ้งซ่านไปกับอาการของทุกขเวทนา หรือว่ามันเป็นไข้อย่างเงี้ยหรือว่ามันปวดที่ไหนก็ดูตรงนั้นแหละ โอ้นี่ทุกข์เกิดขึ้นแล้วทุกข์ที่หัวทุกข์ที่แขนทุกข์ที่ขา ทุกข์ที่นั่นใครเป็นเจ้าของทุกข์ไหม กาย กระดูกมันเป็นเจ้าของความทุกข์ไหมเนื้อมันเป็นเจ้าของความเป็นเจ้าของความทุกข์ไหม จิตมันเป็นเจ้าของความทุกข์ไหม ทุกข์นี้เป็นอะไรนั่นแหละ เราเรียนรู้ศึกษาคิดพิจารณาและก็เรียกว่าภาวนาอันนี้มันก็จะค่อยๆ เห็นความเป็นจริงว่ากายนี่ไม่ได้เป็นเจ้าของความทุกข์ ทุกข์นี่มันก็เกิดขึ้นเองแต่มันมีกายเฉยๆมันมีเนื้อมันมีหนังมันมีเอ็นมันมีกระดูกมันมีน้ำเหลืองน้ำเลือดมันมีน้ำเหงื่อ น้ำมันข้น มันมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟปรุงแต่งไปเฉยๆมันก็เลยเกิดความทุกข์สภาวะที่ ทนได้ยากถ้าร้อนมันก็เป็นทุกข์เห็นไหมร้อนมันก็คือธาตุไฟ ถ้าเหงื่อไหลออกก็น้ำเหงื่อมันไหลออกเพราะข้างในมันร้อนเห็นไหมธาตุเราธาตุไฟกับธาตุน้ำมันปรุงแต่งกัน ธาตุดินมันอบอวนเนื้อหนังมังสามก็เหงื่อไหลออกมาแล้วก็ทุกข์ แน่ แต่ทุกข์นั้นมันเป็นอาการที่มันแสดงออกมาจากกายไม่ใช่ที่จิตนะ โรคภัยไข้เจ็บก็เหมือนกันโอเคมันเกิดโรคเกิดความไม่สมบูรณ์ขึ้นมาก็ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรามันเกิดเองมัน จิตก็ไม่ใช่กระดูก จิตก็ไม่ใช่เวทนาไม่ใช่ความทุกข์หรือว่าไม่ใช่ความสุขนะ เราหมายเอาตรงไหนคือจิต ตรงความรู้นั่นแหละ ตรงสตินั่นแหละ หมายเอาสติคือการระลึกรู้นั่นแหละเป็นสภาวะของจิตไปสักก่อนเราพิจารณา อยู่อย่างเงี้ย รู้ รู้เป็นธรรมเป็นภายในบ้าง ก็คือรู้ธรรมที่มันเกิดขึ้นภายในกายบ้างเวทนาที่มันเกิดขึ้นภายในกายข้างใน รู้ธรรมเป็นภายนอกบ้างเห็นไหมเหมือนเสียงนกเสียงแมลงอย่างเงี้ยเกิดเสียงขึ้นมา ก็เกิดรู้รู้สึกแต่เสียงนกมันร้อง มันก็ไพเราะบางทีมันก็เกิดความสุขขึ้นมาสุขนั้นก็เหมือนกัน ทำทั้งภายในทั้งภายนอก ความรู้สึก เวทนาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย มีความเพียรพยายามศึกษาอยู่อย่างนั้นเห็นความเป็นจริงว่าความรู้สึกกับเวทนาความสุขความทุกข์นี้ก็ไม่ใช่ตัวตนอะไร ทุกข์นี้ก็ไม่ใช่ของเราสุขนี้ก็ไม่ใช่ของเรากายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา กายมันปรุงแต่งสุขทุกข์มันปรุงมันเกิดขึ้นบ่อยๆนะอันนี้มันก็จะเห็นจิตในจิต ก็คือจิตมันเห็นอารมณ์นะเห็นความนึกความคิดความปรุงแต่งขึ้นมาแต่ละอย่างสุขปรุงแต่งทุกข์ปรุงแต่งกายปรุงแต่ง เกิดเป็นความรู้สึก ความรู้สึก ในจิตสังขารที่มันมันไปแสดงออกอะไร เรียกสภาวะของจิตจิตเป็นสุขบ้างจิตเป็นทุกข์บ้าง จิตสงบบ้าง จิตไม่สงบบ้าง จิตมีราคะบ้างจิตมีโทสะบ้าง จิตได้รับ ราคะโทสะได้รับอารมณ์เข้ามาก็เห็นโอ้มันก็เห็นสภาวะจิต ที่มันปล่อยอยู่บ้างจิตมัน เสวยอารมณ์บ้าง คือมันมี สิ่งที่เข้ามากระตุ้นเราให้เกิดความรู้สึกนะ แล้วก็เห็นเป็นธรรมเห็นธรรมในธรรม นะที่สี่เห็นธรรมธรรมก็คือธรรมอารมณ์คำว่าธรรม ธรรมก็คือสิ่งที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นกายไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นไม่ว่าจะเป็นธรรมภายในภายนอกก็ดีเห็นธรรมปรุงแต่งธรรมอารมณ์มันเกิดขึ้น อารมณ์ทั้งหลายมันเกิดขึ้น สติของเราก็เรียนรู้ก็ศึกษาไป ธรรมทั้งหลายเกิดขึ้น เป็นเหตุเป็นปัจจัย มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีแขนมีขามีลมเข้าลมออก มีหัวใจมีตับมีไตไส้พุงมีทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เรียกว่าอวัยวะมันเป็นรูปธรรมมันก็ปรุงแต่ง ปรุงแต่งความสุขความทุกข์ปรุงแต่งความนึกความคิดปรุงแต่งรวมกันแล้วก็เป็นอารมณ์นะ แต่จิตไม่มีในนั้นนะจิตของเรามันไม่มี มันไม่ได้เป็นอยู่ในนั้นเป็นจิตไม่ใช่ อ่าไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุขไม่ใช่เนื้อไม่ใช่หนังไม่ใช่ความนึกความคิด นั่นแหละเขาเรียกว่าเจริญเราทำอยู่อย่างนี้ พิจารณาอย่างนี้ให้มันแจ้งออกเมื่อมันแจ้งเห็นอนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตาแล้วจะเป็นโรคก็ดีนะจะเป็นความโศกก็ดีจะเป็นความล่ำไรลำพันธ์ก็ดีจะเป็นความตายก็ดี นะจะเป็นอะไรก็ดีอันนี้จิตของเรามันจะไม่เป็น แก่ก็ไม่เป็น เจ็บก็ไม่เป็นโศกก็ไม่เป็นล่ำไรลำพันธ์ก็ไม่เป็น ตายก็ไม่เป็นนะ นั่นแหละคือเห็นตามความเป็นจริง เจริญโพชฌงค์สติสัมโพชฌงค์ เมื่อเจริญสติสัมโพชฌงค์ นะด้วยความพยายามด้วยความภาคเพียรนั่นแหละคำองค์ที่สองก็คือความพยายาม ธรรมวิจยะ การคิดพิจารณา ก็คือเราคิดเราพิจารณาเราภาวนาทำให้มากในสติสัมโพชฌงค์นั่นแหละโพชฌงค์องค์ที่สอง ก็คือธรรมวิจยะ แล้วก็มีความเพียรพยายามเราองค์ที่สามก็คือความเพียรความพยายามระลึกนึกคิดทำอยู่เป็นประจำนะทำอยู่เป็นประจำในขณะที่เรานั่งสมาธิภาวนาขณะที่เราคิด เราปฏิบัติกรรมฐานมันก็ต้องทำอยู่อย่างนี้ อ่านี่เป็นธรรมที่เราต้องทำให้มากนะสติ สัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ เมื่อมีสติ มีการพิจารณาในองค์ของสติปัฏฐานมีความเพียรแล้วมันก็เกิดปัญญาจิตมันก็จะผ่องใส นะ วิริยะมีความเพียรเมื่อเห็นตามความเป็นจริงแล้วโอ้เจ็บนิ้วก็ไม่ใช่เรานะโรคภัยไข้เจ็บนิ้วก็ไม่ใช่เรานะเนื้อหนังมังสาเอ็นกระดูกแม้แต่ลมหายใจก็ไม่ใช่เรานะ อันนี้ปัญญามันเกิดขึ้นนั่นแหละเขาเรียกว่า เครื่องตรัสรู้เครื่องเห็นตามความเป็นจริง เมื่อเห็นตามความเป็นจริงแล้วมันก็หายหม่นหมอง จะเป็นโรคภัยมันเกิดขึ้นมันก็ไม่หม่นหมอง นะปีติ นั่นเกิดขึ้น แต่พิจารณาแล้วจากจากที่เคยทุกข์คราวนี้มันจะเกิดปีติขึ้นมาแทนโอ้จิตใจมันไม่เป็นโรค จิตใจมันไม่ทุกข์มันไม่หม่นหมองไม่ว่าจะเป็นอารมณ์อะไร ก็ตามไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความขัดข้องมองใจอะไรก็ช่าง ใจมันเป็นโลกนะ เราก็มาพิจารณาอย่างเงี้ยพิจารณามันก็พิจารณาดูกายดูจิต ดู กายดูเวทนาดูจิตดูธรรมอารมณ์นี่แยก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 มันออกเห็นตามความเป็นจริงแล้วมันก็กายก็ไม่ใช่เราเวทนาก็ไม่ใช่เรา ธรรมอารมณ์ความนึกความคิดทั้งหลายมันก็ปรุงแต่งขึ้นมาแต่กายแหละแต่มันไม่ใช่เรา เห็นตามความเป็นจริงแล้วแก่ก็ไม่ใช่เราโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ใช่เราตายก็ไม่ก็ไม่ใช่เราอีกจิตใจมันก็เลย ปัญญามันเกิดขึ้น ปีติมันเกิดขึ้น ปีติสัมโพชฌงค์เมื่อมีปัญญาเมื่อเห็นแล้ว เมื่อเข้าใจแล้วปีติมันก็เกิดขึ้น ปีติสัมโพชฌงค์ เมื่อปัญญามันเห็นแล้วมันเกิดความเห็นที่ถูกต้องแล้วจิตมันไม่หม่นหมองมันก็เกิดความบริสุทธิ์ขึ้นมาความบริสุทธิ์ ความหม่นหมองมันหายไปความบริสุทธิ์มันก็เกิดขึ้นเรียกว่าปัสสัทธิคือความบริสุทธิ์แต่ก่อนเราทุกข์เพราะแก่เพราะเจ็บเพราะตายเพราะความโศกความล่ำไรลำพันธ์ความคับแค้นใจความไม่ได้ดังใจเกิดความทุกข์ขึ้นมาในจิตในใจอยู่ตลอดเวลา แต่พอเราพิจารณา เจริญสติปัฏฐานสี่พิจารณาเห็นกายในกายพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาพิจารณาเห็นจิตในจิตพิจารณาเห็นธรรมในธรรมพิจารณาเป็นประจำประจำ จิตใจมันเกิดปัญญาขึ้นมาจิตมันเกิดปัญญาขึ้นมา มีความเพียร มีพยายาม มีการคิดพิจารณาเป็นประจำประจำเห็นอนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตาเกิดปีติเกิดความสุข เกิดปัสสัทธิความสงบความบริสุทธิ์ จิตใจมันก็ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวแล้วค่ะเนี่ยมันเห็นถูกแล้ว เวทนาทั้งหลายจิตไม่หลง ความทุกข์ทั้งหลายจิตมันไม่หลงกายมันปรุงแต่งตามันปรุงแต่งหูมันปรุงแต่งให้เกิดอารมณ์ความสุขความทุกข์ความโลภความโกรธความหลงมันปรุงแต่งแต่เราไม่หลงค่ะเนี่ยเราไม่เป็นเจ้าของ เขาเรียกว่ามันไม่มีทิฏฐิไปตั้งไม่มีมิจฉาทิฏฐิไปตั้งอยู่ในอารมณ์ในสังขารในกายทั้งหลาย มันเบา ตั้งมั่นอารมณ์ของตั้งมั่น ความตั้งมั่นเขาเรียกว่าสมาธิสัมโพชฌงค์มันตั้งมั่น มันเป็นสมาธิที่เกิดจากปัญญาคือการแทง ทะลุ การอ่านได้ทะลุการสื่อสารได้ทะลุนั่นแหละเขาเรียกว่าองค์ของโพชฌงค์ เกิดปัญญาเห็นปล่อยวางได้ สมาธิ สัมโพชฌงค์ นะ พอมีสมาธิมีปัญญาแล้วก็วางอุเบกขาได้เฉยได้คราวนี้ไม่ยึดมั่นถือมั่น นะเมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็ สติมันก็เลยทำให้เห็นอริยสัจสี่ นะ โซโพชฌงค์เจ็ดมันก็จะดันให้เราเห็นอริยสัจสี่เพราะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยในสภาวะ ของสังขารเนี่ยของขันธ์ห้าของร่างกายเนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนอกจากทุกข์ ก็คือสภาวะที่สังขารมันปรุงแต่งแล้ว มากระทบจิต วิญญาณมากระทบ วิญญาณเกิดขึ้นจาก สังขาร คือความรู้สึกมากระทบจิตอ๋อนี่ทุกข์เกิดขึ้นแล้วอ่ะทำไม จิตต้องไปทุกข์กับมันด้วยเพราะมันเกิดเองเป็นเอง จิตมันจะไม่ทุกข์มันก็เกิดปัญญาแหละมองเห็นตามความเป็นจริง พระอริยเจ้าหรือว่าบทสวดมนต์ที่เรามาสวดเห็นไหมอภินหาปัจจเวก เป็นธรรมที่พิจารณาไม่ผิดนะ คิดแล้วไม่ผิด เรียกว่าธรรมที่พิจารณาแล้วไม่ผิดมีแต่ความถูกต้อง เห็นไหมเรามีความแก่เป็นธรรมดาเรามีความเจ็บเป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดาเรามีความพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงเป็นธรรมดา ธรรมดา เราจะล่วงพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายไปไม่ได้ เพราะเรามาอยู่กับมัน แต่เราจะไม่ทุกข์เพราะมันแค่นั้นแหละถ้ามันเกิดปัญญาแล้ว อารมณ์มันไม่สร้างความทุกข์ ทุกขเวทนาก็ไม่สร้างความทุกข์ความเจ็บก็ไม่สร้างความทุกข์โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่สร้างความทุกข์ให้แม้แต่ความตายของสังขารมันก็ไม่สร้างความทุกข์ให้ นั่นนะพุทธเจ้าให้พระอานนท์เทศให้ฟังนะ เวลาพุทธเจ้าป่วย พระอานนท์เทศให้ฟังอันที่จริงเพิ่นก็ไม่ต้องเทศให้ฟังมันก็ สามารถที่จะหนีออกจากโรคภัยไข้เจ็บได้อยู่แล้วนะ แต่ถ้าได้ฟัง ฟังเทศแบบนี้บ่อยๆได้ฟังบ่อยๆมันก็จะหายขึ้นเลย สำหรับคนที่เคยภาวนานะสำหรับคนที่เขาเจริญภาวนาเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่เป็นประจำประจำ เหมือนกับการ ดูหนังที่เราชอบนั่นแหละ ฟังเพลงที่เราชอบนั่นแหละถ้าเป็นทางโลกอย่างนั้นนะถ้าฟังแล้วปุ๊บมันก็จะเกิดกำลังใจขึ้นมา แม้นตาของเราปัญญาของเรายังไม่เห็นตามความเป็นจริงถ้าเราฟังบ่อยๆทำความรู้อยู่บ่อยๆเข้าใจบ่อยๆมันก็จะเป็นกำลัง ในการให้เราภาวนาพิจารณาไป นะเป็นธรรมเป็นยารักษาโรครักษาใจ เป็นธรรมโอสถเป็นเภสัชธรรมนะ เรียกว่าโพชฌงค์เจ็ด โพชฌงค์ เจ็ดมีองค์เจ็ดเป็นทางแห่งการตรัสรู้ เป็นทางแห่งความดับทุกข์และโทมนัสเป็นทางแห่งความ ทำให้เกิดปัญญาวิชาวิมุตติหลุดพ้นไปได้ ตกเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานก็ได้นะโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีหมดกิเลสไปเลยก็ได้ แน่ นะสติ สัมโพชฌงค์องค์แรก สติสัมโพชฌงค์ก็คือการเจริญสติปัฏฐานสี่ อยู่เป็นประจำเวลาเราทำสมาธิ เราเจริญสติปัฏฐานสี่ มีลมเป็นพื้นฐานลมก็คือกายเมื่อเห็นกายเห็นจิตเขาเรียกว่าเห็นกายในกาย เมื่อเห็นกายเห็นสติ สติกับกายกับลมก็คนละอย่างอะไรขนาดนั้นก็เรียกว่าเห็นกายในกาย เห็นผมเห็นขนเห็นเล็บเห็นฟันเห็นหนังเห็นอวัยวะน้อยใหญ่มีความ แยกออกเป็นอาการสามสิบสองอะไรเรียกว่าเห็นกายในกายองค์นั้นเรียกว่า สติสัมโพชฌงค์ ถ้าเราเห็นเราเพียรอยู่อย่างนั้นก็คือเราเจริญสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์องค์ที่สองธรรมวิจยะก็คือการพิจารณา พินิจพิเคราะห์ให้มันแจ่มแจ้งให้มันเห็นโดยละเอียดนั่นแหละเขาเรียกว่า วิริยะคือความเพียร องค์ที่สามเพียรพยายามจะทำอย่างนี้จะคิดอย่างนี้ เนี่ยเรียกว่าความเพียร ปีติคือความปลาบปลื้มยินดี ปัสสัทธิคือความสงบบริสุทธิ์ สมาธิ คือจิตที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวนั่นแหละอุเบกขา ก็คือการวางเฉย ธรรมที่เป็นสมาธิอุเบกขาเอกัคคตาแหละ แล้วก็ทำทุกอย่างทำเจ็ดอย่างนี้มันรวมมันจะเป็นอินทรีย์บารมีของเรารวมเข้ากัน นะหรือไว้โพธิปักขยธรรมสามสิบเจ็ดประการ ก็เหมือนกัน ก็มีองค์ของโพชฌงค์เจ็ดเป็นองค์สุดท้าย นะ นะ แต่มันก็อยู่ด้วยกันเราพิจารณาแบบนี้เราทำแบบนี้กรรมฐานนะ นะมันจะเจริญ อินทรีย์บารมีธรรมะของเรามันจะเจริญจิตใจของเรามันจะ เจริญก็คือทำให้มากนั่นแหละพัฒนา จิตของเรามันก็จะสูงขึ้น จากโลกเป็นโลกุตระ จากความทุกข์มากๆมันก็จะทุกข์น้อยลงอย่างนั้นนะนะ วันนี้ ก็เลยนำมาแสดงมาพูดให้ฟังเรื่องของธรรมรักษาใจ เรื่องของธรรมรักษาโลก ธรรมโอสถธรรมเภสัชคือโพชฌงค์เจ็ด นะครั้งหนึ่งพุทธเจ้าป่วยก็ให้พระอานนท์พระ พระสงฆ์องค์เจ้าแสดงธรรมให้ฟังแล้วก็หายจากโลก ที่เราเอามาทำที่เราคุยครูบาอาจารย์เอามาสวด บทโพชฌงค์เจ็ดนะโพชฌงโกตติตังกาโตธัมมานังวิจยะ วิริยะปีติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขา นะ เอามาแสดง เอามาสวดทนสาธยายเป็นมนต์พิธีแล้วเราก็ขังกัน อ่า เป็นธรรมเป็นธรรมโอสถอย่างเงี้ยไปเสกใส่ยาเสกใส่น้ำเสกใส่อะไรกินเข้าไปหายไม่ใช่อย่างนั้น ก็คือเอามาปฏิบัติอย่างเงี้ย ถ้าเราเอามาปฏิบัติเนี่ย สติทำยังไงนะ ธรรมวิจยะทำยังไงนะเอามาปฏิบัติแล้วมันก็จะหายมันพูดให้ฟังมันหายจิตไม่เป็นโรคจิตมันไม่หวั่นไหว จิตไม่ทุกข์แหละก็เรียกว่าโรคมันหายนะโรคอะไรก็ไม่สู้โรคเท่าโรคจิตนะป่วยที่กายแต่จิตป่วยด้วยเห็นไหม นะ เหมือนกัน ตายที่กายจิตก็ตายด้วย เจ็บที่กายจิตก็เจ็บด้วย เรียกว่าโรคจิตนะการรักษาจิตได้ด้วยปัญญาด้วยความเห็นที่มันแทงตลอดแทงทะลุ ในองค์ของพระโพชฌงค์เจ็ดมีอะไรมันก็ไม่มีปัญหาละอันนี้ไม่มีปัญหาโลกนี้ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาหมดปัญหา นะธรรมะมันทำให้หมดปัญหา นะพูดให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะแล้วต่อไปเดี๋ยวพา สวดมนต์เวียนเทียน ก่อนจะเลิกนะ